ค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะราคาประหยัดนะคะ ถูกๆแบบนี้ท่านใดมองหาไปใช้อยู่นะคะ ถ้าได้ไปก็คงจะไม่ผิดหวังกันละค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถกระบะมือสองสไตล์เดิมๆไม่เคยชนนะคะ เป็นรถมือเดียวค่ะ Toyota Vigo cab Prerunner สามจุดศูนย์ E นะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้ดี ล้อแม็กสวยค่ะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ คอนโซลตัดลายไม้นะคะ กว้างๆค่ะทุกท่าน เครื่องเสียงครบค่ะ แต่รถคันนี้สีไม่สวยค่ะ รถพร้อมใช้ได้เลยนะคะ ไม่มีงานซ่อมค่ะ มีแต่งานเก็บสีนะคะ เล่มพร้อมโอนค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถูกๆคุ้มๆ สนใจติดต่อนัดดูรถนะคะ หรือว่าต้องการที่จะสอบถามเพิ่มเติม โทรคุยโทรสอบถามได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ วันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ